ตีแม่พิมพ์ด้วยหุ่นเทียนนะครับ ก็จะต้องประกบพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหารอยประกบเห็นไหมครับนี่เห็นรอยประกบไหมครับนี่เห็นไหมครับรอยประกบ นี่รอยประกบเห็นชัดเจนเลย ใช้หุ่นเดียวกับ ผมจะบอกว่าใช้หุ่นเดียวกับอินโดจีนนะครับ หน้านางนั่นแหละนะครับหุ่นเดียวกับอินโดจีนหน้านาง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับ วันนี้พบกับผมโทนบางแค วันนี้เอาพระหายาก ต้องใช้คำว่าหายากมากๆอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราช พิธีเสาห้า 2485 วัดสุทัศน์ นะครับอ่ะดูเลยนะครับ นี่ครับต้องบอกก่อนว่านี่ที่ผมถืออยู่นี่ผมเคยครั้งก่อนผมเคยเอานางเสาห้ามาให้ดู สังกระจายเสาห้ามาให้ดูนะครับ ชินสีเสาห้ามาให้ดู วันนี้ผมเอาชินราชเสาห้ามาให้ดูนะครับ องค์นี้เป็นพระที่ต้องบอกว่าเป็นพระหายากนะครับตำนานบอกว่าสร้างแค่50องค์นะครับ50องค์เป็นเนื้อนวะกับดำนะครับ50องค์บนโลกนี้นะครับ ใช้หุ่นเดียวกับอินโดจีนแต่เอาสัญลักษณ์อกเราพระวิหารมาไว้ด้านหน้านะครับแล้วแต่งทั้งองค์นะครับ องค์นี้นะครับต้องบอกว่าดูหน้าครับดูพิมพ์ก่อนนะครับ ของปลอมมีของทำที่หลังมีนะครับ แต่เนื้อไม่เหมือนพิมพ์ไม่เหมือนนะครับ เวลาเราหยิบขึ้นมานะครับ ดูขนาดองค์พระนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นอาจจะเข้าใจยากนิดนึงพระองค์นี้เป็นพระ เขาเรียกว่าเทโบราณหล่อโบราณนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีพิมพ์หน้าและพิมพ์หลัง เพราะนั้นหลักๆเลยจะต้องมีการตีแม่พิมพ์ด้วยหุ่นเทียนนะครับ ก็จะต้องประกบพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหารอยประกบเห็นไหมครับนี่เห็นรอยประกบไหมครับนี่เห็นไหมครับรอยประกบ นี่รอยประกบเห็นชัดเจนเลย ประกบหุ่นเทียนหน้ากับหลังครับ แล้วก็ต่อชนวนก้นเห็นไหมร่องรอยของชนวนก้น อันนี้ชนวนใหญ่ด้วยเห็นไหมต่อชนวนก้นนะครับ แล้วเทโลหะสำริดแบบนี้เข้าไปแทนที่หุ่นเทียน ก็จะได้พระองค์นี้ออกมา แล้วก็มาขัดแต่งเกาเอานะครับ พระทุกองค์จะมีการแต่ง น้อยๆแต่งไม่เยอะนะอย่างนี้แต่งข้างหลังนะครับ แต่งส่วนที่มันไม่สวย นะครับมีการกัดแต่งนะครับนี่ตรงนี้แต่งฉลากออกไปอะไรเงี้ยครับ พระค่อนข้างเทน้อย ทุกองค์จะเทด้วยสวย เขาแต่งที่หุ่นเทียนมาก่อนแล้ว มันก็เลยทำให้พระสวยทุกองค์ และพระรุ่นนี้เนื้อไม่เหมือนครับ ของแท้เนี่ยจะต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกว่าถ้าของแท้ เนื้อมวลสารเนี่ยจะต้องเป็นผิวนวะ เลื่อๆผิวไฟแดงๆและอมดำนะครับเขาเรียกว่านวะกับดำนะครับ เวลาหยิบขึ้นมาเนี่ยโหหน้าสวยเลย องค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นพระเดิมมาก นะครับ เป็นพุทธชินราชเดิมมากโอ้โหแล้วดูผิวนะครับ ดูขี้ฝุ่นเนี่ยโหฝุ่นแบบฝุ่นเบสิกเลยเนี่ยเขาเอาหุ่นเทียนเนี่ยเขาเอาอกเราพระวิหารมาแปะเห็นไหมครับ มาแปะนะครับ เห็นไหมครับมาแปะเห็นไหมครับ ใช้หุ่นเดียวกับผมจะบอกว่าใช้หุ่นเดียวกับอินโดจีนนะครับหน้านางนั่นแหละนะครับหุ่นเดียวกับอินโดจีนหน้านางเพียงแต่มีอกเราพระวิหารที่เป็นโค้ดเนี่ยมาแปะไว้ข้างหน้านะครับเป็นพิธีเสาห้านะครับเนื้อนวะกับดำต้องดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับ แบบนี้ต้องบอกว่าหายากนะ จำพิมพ์แม่นๆครับลึกๆคมๆนะครับรายละเอียดนะครับมีการขัดแต่งนะครับมีขี้เบ้าดูตามซอกเนี่ยก็จะยังมีขี้เบ้าดำๆเห็นไหมครับ มีขี้เบ้าดินขี้เบ้าติดตามซอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการขัดแต่งนะครับเห็นไหมครับมีการเฉาะนะครับเฉาะ ด้านหลังเนี่ยนะครับมีการแต่งบัวเห็นไหมครับมีการแต่งเฉาะขัดบัวนะครับแต่งให้สวยงามตามซอกยังมีผิวไฟนะครับผิวไฟแล้วก็มีเรื่องของดินขี้เบ้ายังให้เห็นให้ชัดเห็นไหมครับดำๆพวกนี้ยังเป็นดินขี้เบ้าที่เห็นชัดอยู่นะครับแบบนี้นะครับหายากเขาบอกว่าจำนวนการสร้าง50องค์ ก้นนะครับแต่งเกี้ยงทุกองค์นะครับแต่งเรียบร้อยทุกองค์นะพระเนี่ยค่อนข้าง จำนวนน้อยก็เลยแต่งได้สวยงามนะครับแต่งได้สวยงามกว่า หลายๆพระอินโดจีนอย่างอินโดจีนเนี่ยก็มีฉลากบ้างสวยบ้างไม่สวยบ้างแต่เสาห้าส่วนมากจะสวยทุกองค์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาแต่งทีละองค์นะครับนี่เห็นไหมเห็นรอยประกบไหมครับเนี่ยประกบพิมพ์เห็นเลยเห็นไหมครับ รอยประกบพิมพ์หน้าหลังชัดเจนนะครับ เนี่ยมีสองฝั่งนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เห็นชัดเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนี่เห็นชัดเลยเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมครับรอยประกบพิมพ์นะครับต้องมีทุกองค์นะครับต้องมีทุกองค์นะครับแบบนี้หลักแสนนะหลักแสนนะครับ เวลาเจอเวลาใครเอามานะครับเวลาท่านมีนะครับเวลาเจอเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นอินโดจีนนะอันนี้เป็นพิธีแยกออกมาเป็นพิธีเสาห้าวัดสุทัศน์นะครับเป็นพิธีเสาห้าเนื้อสำริดนะครับเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อกับดำเนื้อกับดำแบบนี้หลักแสนนะครับหลายหลายแสนนะไม่ใช่แสนเดียวนะหลายหลายแสนนะครับ สร้าง50องค์เท่านั้นนะครับใครมีแบบนี้ก็สามารถปล่อยผมเช่าได้นะครับส่งมาที่ Line ID นะ TONE8888 ครับ ที่อ่านว่าโทนละ84ตัวใส่แอสไซน์ด้านหน้าด้วยผมรับเช่ารับซื้อรับจำนำนะครับแล้วก็สามารถมาเช็คเก๊แท้ได้เพียงส่งออกบัตรรับรองนะมาตรวจสอบว่าพระของท่านแท้ไหมมีราคาไหมออกบัตรแบบประเมินราคาได้ผมประเมินราคาให้ท่านได้นะครับสามารถมาได้ที่นะครับตึก T Amulet Center นะครับ T Amulet Center ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับขาออกนะครับเดี๋ยวก่อนถึงซอยโรงเรียนเทพศิรินทร์นิดเดียวนะครับนนทบุรีนะครับ ที่นี่เราก็เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับหยุดวันอาทิตย์1วันเปิดบริการตั้งแต่ 10:30 ถึง 6 โมงเย็นนะครับมาใช้บริการได้นะครับเราบริการ เนี่ยบริการด้วยใจในความยุติธรรมอยู่แล้วนะครับรับเช่ารับซื้อรับประเมินราคารับจำนำนะครับก็สามารถส่งมาได้นะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @TONE8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999